สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ อ่ะห่างหายกันไปหลายมือหลายเว้นครับ มาพบมาพอกันครับ จบสิ้น แล้วครับ ในการเดินทาง ช่วงแล่นฤดูมันเนาะครับเนาะ จากที่ได้แล่นช่วงใดครับพี่น้อง ที่เริ่มปีหน้าหรืออีกสองเดือนสามเดือนหมดละพี่น้องเอ้ย แต่เบิ่งก่อน ยังว่าท่านได้รู้ว่าที่แล่น อ่าเปิดแล่นย่ำใดมันราคาลง อ่าอย่างมากครับ มันรวมโรงงานซื้อโลละบาทพี่น้องเอ้ย ตายตาย พอสามารถที่ซื้อลูกไร่ได้หรอกครับชาวไร่ก็ ตกอับลำบากเลยครับเพราะว่าชาวไร่ก็ขันซื้อซ้ำนี้แล้วจักสิไปขายซ้ำใดล่ะพี่น้อง เนาะ ชาวไร่ก็บ่ไหวบอกเพิ่นหยุด หยุดสะก่อนพักสะก่อนครับ ก็ กลับบ้านแล้วครับมื้อนี้เดินทางกลับบ้านครับ ขึ้นผาเกิ้งครับ หลังจากสั่ง อ่าโตติดกล้องแล้วครับนะโตติดกล้องไปแล้วครับ บ่รู้ว่าสิส่งฮอดมื้อใดนะพี่น้อง ก็ตอนนี้ก็ใส่มือ ถือไปก่อน อ่ามือจับไปก่อน ในช่วงรีวิวครับ อ่าเบิ่งบรรยากาศข้างทางพี่น้อง อ่างามครับ ใบไม้เขียวจะอุ้ม เห็ดก็เริ่มออกแล้วพี่น้อง ขึ้นผาเกิ้งครับนะเดินทางขาขึ้นครับ กับน้องบัวแดงครับ รู้สึกว่า น่าจะได้ไปเล่น อ่าแล่นใหม่เนาะครับเนาะ อ่าถ้าแกที่ซื้อใหม่อยู่บ้าน ไปนี่ก็จะได้ล่างรถ ถอดฝาท้ายครับ เตรียมโตแล่นใหม่ แล้วครับแล่นถ่าช่วงมันออก มาเป็นยังครับ กำลังดีเขาบ้านโล้นครับ เอาบ้านโล้นนุ่นเมา อ๋อบ่แม่นบ้านโล้นนุ่นเมาแล้วพี่น้อง อ่าลงเขามานี่บ่แม่นบ้านโล้นนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ ผมก็ลืมซื้อบ้านพี่น้องอ่าขอโทษขออภัยหลาย บ่ได้เรียน มาโดนเราลืมหอดหนทาง อ้อยก็งามพี่น้องปีนี้ ฝนตกให้แต่หัวปี หนองบัวแดงสามสิบกิโล ลงเขาแล้วก็ซ้ำฮอดแล้วพี่น้อง อ๋อบ้านสีล้องครับอ๋อบ้านสีล้องเหนือบ้านสีล้องใต้พี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆบางหันว่าบ้าน โลนนนเมาพูนมันเป็นเส้นหนองบัวแดงพุ่นบ้านโลนนนเมา อ่าเส้นนี้เป็น บ้านสีล้องครับสีล้องใต้สีล้องเหนือ เขาบ้านสีล้อง จากบ้านสีล้องก็ขึ้นไปน้ำปลาน้ำพุไปขึ้นพระเกื้องไปแล้วครับบัดนี้ จะเลื่อนขึ้นหลายเด้พี่น้องทั้งนี้ บ่ได้ ถ่ายอ่า บรรยากาศหนทางให้พี่น้องเบิ่ง สองสามมื้อแล้วพี่น้อง ขากล้องบ่มีเรียนงานได้ตีแต่ด่วนครับ อาฟ้าวไปเอามันยันมันเน่าพี่น้องเลย ฝนตกแห้งไหล ยันมันเน่าครับ อ่านี่ก็คือรถโดยสารครับชัยภูมิหนองบัวแดง ยังมีอยู่เด้อพี่น้องรถสองแถวครับ นี่ครับ รถสองแถวหนองบัวแดง อ่าทางนี้ก็ขุดอยู่มันก็ได้ ราคามันตกหลายจ้ากิบไปขายจังใดมาจังใดพี่น้องเอ้ย มีหอดหมองที่ขายเรามันก็ได้ เปิดโรงงานเดียว โกดราคาค่ากด อ่าของปลาก็เริ่มออกแล้วพี่น้องอ่าปักไฟปลาปักเงี้ยว อ่าปักเงี้ยวปักเงี้ยวเดี๋ยว ปักเงี้ยวหน่อยปักเงี้ยวปลาออกแล้วพี่น้อง เส้นนี้อาจจะบ่ค่อยหลายครับถ้าเส้นภักดีชุมพลเหนียวหลายครับ ปักเงี้ยว ฝนตกแล้วน้ำขังเป็นน้ำตกแล้วพี่น้อง อ่าเห็ดเพาะก็ เริ่มที่ออกแล้วล่ะพี่น้อง นี่แหละครับช่วงเห็ดเพาะออกดีจังน้อยแต่ป่าแถวนี้ครับนี่ ขึ้นเบิด อ่าคนก็ที่เต็มโคกละภูล่ะ เต็มโคกเต็มภูแล้วครับมันนี่ จอดเต็มกันอยู่นี่แหละครับ อีกจังน้อยก็เริ่มออกแล้วครับ เห็ดเพาะ อายุหนองบัวแดงอยู่ ทั้งบ้านเกียงออกแล้วพี่น้องอ่าเห็ดเพาะ แต่ผมกับบ่มีเวลาเข้าไปเบิ่งจะเคลียร์หรอกครับเรียนงานอยู่ ตรงนี้กำลังขึ้นผาเกริง ไปครับคลิปนี้เบิ่งกันไปยาวๆ ถึงบรรยากาศก็งามงามพี่น้องอ่าอย่าเฝ้าไล่หูไล่ตาเด้อ ฮอดวัดแล้วครับนี่ นี่วัดก็เป็นวัดผาเกื้องนะพี่น้อง วัดบ้านสีลอง สีลองเหนือ บ้าน คำน้อย บ้านคำน้อย จุดข้างหน้าก็ที่เป็นจุด อ่าเป็นจุดพักรถ แล้วก็ที่เป็นจุดอ่า ขายของฝากนะพี่น้อง นี่ครับจุดนี้เป็นจุดขายของฝาก นี่ครับ มีแล้วครับนี่บักเงี้ยวหลายแล้ว เงี้ยวบักไฟ อีกจักน้อยก็เห็ดออกกันระบาดแล้วเห็ดนะ จักน้อยก็เริ่มว่างขายกันเต็มแล้วพี่น้อง อีกหนึ่งเส้นทางที่สวยงามเด้อพี่น้องเลย หอดขาลงแล้วครับ ขึ้นผมว่าสิแล่นลัดมาพี่ล่ะ ผมว่าเส้นเนี่ยแล่นใกล้ครับ ผมว่าที่ออกมาเส้นนี้แล้วมันขึ้นนี่ก็ได้ พอดีเขามาส่ง อ่าตาครับ แวะเขามาบ้าน เยี่ยงขึ้นนี่ มาส่งตาก็เลยว่าที่ขึ้น เลยได้เลี้ยวเขาเส้น หนองบัวครับ เส้นบ้านห้วยน้ำคำ ว่าที่แล่นมาผาเกื้องนี่แหละมันขึ้นนี่ก็ได้ อ้าวมานี่ก็มือโศกมือหมันเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดก็ ฝันดีผู้ใด นี่ก็ให้โศกโศกมันมันอันนี้เป็นอุทยานครับอ่าอุทยานกรมป่าไม้ ของหนองบัวแดงครับ อ่าขาลงแล้วพี่น้อง ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่อำเภอหนองบัวแดง นี่ก็ที่ขาลงละมาเนี่ย ได้ไปเล่นเขากับไปลงอ่า เส้นห้วยตอง โอ้ยหยิบกล้องถ่ายกับบ่ทันพี่น้องเอ้ยทั้งได้ถือเอาทั้งเลียนรถหนักลงครับอันตรายผมก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจุด สุดยอดเลยว่า ทางเจ้าของ บ่ได้เที่ยวดูครับบ่เคยได้เที่ยวโดนแล้วเอารถน้อยลงไปได้จักว่าจักปีแล้วครับบ่เคยได้เที่ยวทางใหม่เพิ่น เลยบ่กล้าหยิบกล้องครับจังซี่ครับบ่เป็นหยังแล้วก็ลองเที่ยวดูครับนี่ เอาหูจักโค้งจักบ่โค้งแล้วครับ เอาหูว่าจุดเป็นจุดใดเป็นจุดใดแล้วครับนี่ ครับ ผ่านภู อ่าโทษเด้อเดินทางตลอดปลอดภัยเด้อปูนี่ครับวัดผาเกิง เบิ่งวิวบรรยากาศพี่น้องเอ้ย วิวงามบ่ครับพี่น้อง อ่าก็ดีเด้เนาะถือเอาของสีก็ได้เฮาได้ใส่กล้องให้พี่ให้น้องได้เบิ่งฟุตบอลฟุตบอลครับคุณ โอ้ งามครับงาม นี่เพิ่นก็สิมาขายของอยู่หม่องจุดชมวิวครับนี่อ่าก็พากันถ่ายรูปครับ พากันถ่ายรูปครับนี่ อ่าเห็นบ่ครับโอ้ เข้าอำเภอหนองบัวแดง อาลาดอาลาดลงไปครับ ขาลงขาลงครับ ช่วงฝนตกครับหน้านี้ทะเลหมอกครับสวยงามมากครับ จะมีดอกไม้สีแดงสีชมพูสีม่วงโอ้เต็มแล้วครับ อ่าดอกไม้ป่า ดอกไม้ป่าก็กำลังออกครับกำลังงาม เป็นถนน อ่าอีกเส้นหนึ่งครับ ที่สวยงามพี่น้อง อึบอึบอึบโอ้ โค้งหักศอก พี่น้องงอลงมาพี่ หนทาง มัน รถอ้อยคะแนนรถอ้อยรถหนักก็ที่แล่นขึ้นทั้งนี่แหละครับนี่ทั้งซ้ายสุดนี่แหละครับนี่ รถอ้อยขึ้น ถ้าเขาสวนรถอ้อยยุ่งเทิงเขาต้องจอดให้เขาขึ้นก่อนครับ ช่วงหน้าอ้อย ลงแล้วพี่น้อง ทางเก่าทางเดิมอยู่ครับยังบ่ทันได้ขยาย ถนนหนทางนะพี่น้อง ซ่อมแซมแน่แต่อยู่ข้างล่างแน่ปะไปแน่ ยังบ่ทันได้ขยายคานออกครับ ก็มีแต่ขยายแต่มองจุดชมวิวมองมองนั้นมองเดียวครับ เส้นผ่าเครื่อง อ่ะลงเขาสุดแล้วพี่น้อง พบพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้องเอ้ย ครับ ห่างหายกันไปโดน ขอโทษขออภัยหลายๆเอาสำหรับคลิปนี้ครับ เดินทางกันมายาวไกล พาขึ้นเขาลงเขาสุดแล้วครับ พบพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะคลิปหน้า มีโอกาสก็ที่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งตลอด สำหรับคลิปนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนบ้านๆสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ